วันนี้ปริ้นมาไหว้เจ้าแม่กวนอิมอายุกว่า สองร้อย ปีเลยแวะหาของกินแถวตลาดหนองมนแวะขอพรกันก่อนที่ศาลเจ้าแม่กวนอิมไม้หอมจะอยู่แถวแถวหลังตลาด เดินมาฝั่งตรงข้ามจะเจอก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่าที่มีบะหมี่เส้นแบนแบบที่ปริ้นชอบ สั่งมาแบบแห้งปรุงเพิ่มเล็กน้อยเส้นเหนียวนุ่มดีเลยค่ะ และที่เด็ดก็คือลูกชิ้นปลาที่สดเด้งกับหมูสับแผ่นอร่อยมาก รวมเกี๊ยวลวกจิ้มก็จะมีเกี๊ยวหมูเกี๊ยวปลาเกี๊ยวกุ้ง ตัวเกี๊ยวดีมากแต่น้ำจิ้มไม่ใช่แบบที่ปริ้นชอบค่ะ ตามมาลองกันได้ที่ร้านเจบวยหรือร้านต้นโพหนองมนค่ะ ถัดมาไม่ไกลจะมีร้านขนมไทยที่เปิดมาตั้งแต่ช่วงเช้า ปริ้นไปช่วงเที่ยงแล้วเหลือขนมกล้วยกับขนมถ้วยค่ะ ตัวขนมกล้วยเหนียวหนึบรสกล้วยเต็มคำ ขนมถ้วยหอมกะทิหวานกำลังดีมาลองกันได้ที่ร้านคุณป้าอ๋อยค่ะ คาเฟ่ชาที่ชอบที่สุดแห่งย่านหนองมนนี้ ร้านมอสทีไวฟ์ดีมีชาให้เลือกเยอะเคยทำรีวิวเต็มๆไว้นานแล้วหาดูได้นะคะปริ้นสั่งเออร์เกรย์ส้มคาราเมล จะมีกลิ่น cinnamon ผสมกับความหอมของส้มและชาลงตัวดีค่ะ อันนี้ของน้องเออร์เกรย์ mix berry สดชื่นมากค่ะ
สดชื่นนะ
ใครมาเที่ยวหนองมนอย่าลืมแวะมาลองกันดูนะ ใครมีร้านอื่นแนะนำมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ